ตามที่สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 งบอุดหนุนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ของสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย จำนวน 26,600 บาท เพื่อให้สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ดำเนินโครงการกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการจัดการศึกษาของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย จึงได้ดำเนินงานโครงการและกิจกรรมดังนี้ 1. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้งานระบบสารสนเทศสอนศาสนาอิสลามเอกชน และการจัดทำเอกสารหลักฐานการศึกษาตามหลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรฎุอีนประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะห์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 ซึ่งใช้งบประมาณในการดำเนินการจำนวน 43,960 บาท ซึ่งได้ดำเนินการจัดโครงการดังกล่าวจำนวน 2 รุ่น ดังนี้ รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 24-25 เมษายน พุทธศักราช 2567 และรุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 26-27 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ บุคลากรทางการศึกษาสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย และผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรฎุอีนประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะห์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 รุ่นที่ 1 จำนวน 43 คน รุ่นที่ 2 จำนวน 51 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ บุคลากรทางการศึกษา สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย และผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานของระบบสารสนเทศสอนศาสนาอิสลามเอกชน และสามารถจัดทำเอกสารหลักฐานการจบหลักสูตรและการออกประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่เรียนจบหลักสูตรตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยละ 100 2. โครงการส่งเสริมการใช้หลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรดูอีนประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะฮ์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 ในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ซึ่งใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการทั้งสิ้น 32,930 บาท แบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรดูอีนประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะฮ์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 17-18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ บุคลากรทางการศึกษา สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย และผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ได้รับการส่งเสริมการใช้หลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรดูอีนประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะห์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 จำนวน 79 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ บุคลากรทางการศึกษา สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย และผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรดูอีนประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะห์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 ได้ กิจกรรมที่ 2 อบรมเชิงปฏิบัติการ การวัดและประเมินผลตามหลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรดูอีนประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะห์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 ซึ่งใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการจำนวน 68,220 บาท ซึ่งได้ดำเนินการจัดโครงการดังกล่าวจำนวน 2 รุ่นดังนี้ รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 27-28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 และรุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 29-30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมโรงเรียนอิสลามวิทยามูลนิธิ อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ บุคลากรทางการศึกษา สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย และผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สามารถจัดการเรียนการสอนและปฏิบัติงานตามแนวทางการวัดผลและประเมินผลหลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรดูอีนประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะห์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 จำนวน 2 รุ่น รุ่นที่ 1 จำนวน 62 คน รุ่นที่ 2 จำนวน 64 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ บุคลากรทางการศึกษา สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย และผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สามารถจัดการเรียนการสอนและปฏิบัติงานตามแนวทางการวัดผล และประเมินผลหลักสูตรอิสลามศึกษาฟัรดูอีนประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะห์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. โครงการนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย แบ่งออกเป็น 3 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ประชุมคณะกรรมการและผู้รับการนิเทศ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา อำเภอสะบ้าย้อย แบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมย่อยดังนี้ กิจกรรมย่อยที่ 1.1 ประชุมคณะกรรมการนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา อำเภอสะบ้าย้อย ซึ่งใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการจำนวน 2,090 บาท ซึ่งได้ดำเนินการในวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ คณะกรรมการนิเทศ ประกอบด้วยผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา จำนวน 4 คน และบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย จำนวน 7 คน เข้าร่วมประชุม คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ คณะกรรมการนิเทศ มีความรู้ ความเข้าใจในรายละเอียดของเครื่องมือการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สามารถกำหนดแผนปฏิบัติงานนิเทศภายในระยะเวลาที่กำหนดได้ และปฏิบัติงานตามแผนได้ครบถ้วน กิจกรรมย่อยที่ 1.2 ประชุมสร้างการรับรู้แนวทางการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ซึ่งใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการจำนวน 17,160 บาท ซึ่งได้ดำเนินการในวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ ผู้บริหารหรือผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา จำนวน 56 คน และคณะกรรมการนิเทศจำนวน 10 คน เข้าร่วมประชุม คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ ผู้บริหารหรือผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา และสามารถเตรียมความพร้อมรับการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานจากคณะกรรมการนิเทศติดตามได้ กิจกรรมที่ 2 ดำเนินการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ซึ่งใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการจำนวน 27,800 บาท ซึ่งได้ดำเนินการในวันที่ 1 2 22 23 29 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 วันที่ 6 7 13 และ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ คณะกรรมการนิเทศจำนวน 10 คน ดำเนินการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา จำนวน 56 ศูนย์ คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สามารถบริหารจัดการ จัดการเรียนการสอน และดำเนินงานกิจการในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ได้อย่างถูกต้อง สอดคล้องกับกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างมีประสิทธิภาพร้อยละ 100 กิจกรรมที่ 3 ประชุมเชิงปฏิบัติการการวิเคราะห์และรายงานผลการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา แบ่งการดำเนินการออกเป็น 2 กิจกรรมย่อยดังนี้ กิจกรรมย่อยที่ 3.1 ประชุมเชิงปฏิบัติการ วิเคราะห์ผลการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ซึ่งใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการจำนวน 1,900 บาท ได้ดำเนินการในวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ คณะกรรมการนิเทศติดตาม จำนวน 10 คน เข้าร่วมประชุม คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ ได้ผลการวิเคราะห์ของการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ทั้งรายศูนย์ และในภาพรวมของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ของอำเภอสะบ้าย้อย ครบถ้วนทั้ง 5 ด้าน คือ ด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมและอุปกรณ์ ด้านการบริหารจัดการศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ด้านวิชาการ ด้านการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน และด้านความสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมย่อยที่ 3.2 รายงานผลการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ซึ่งใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการจำนวน 12,540 บาท ได้ดำเนินการในวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ ผู้บริหารหรือผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา จำนวน 56 คน และคณะกรรมการนิเทศติดตาม จำนวน 10 คน เข้าร่วมการประชุม คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ ผู้บริหารและผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ได้รับทราบข้อมูลรายงานผลการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ทั้ง 5 ด้าน คือ ด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมและอุปกรณ์ ด้านการบริหารจัดการศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ด้านวิชาการ ด้านการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน และด้านความสัมพันธ์ชุมชน และสามารถจัดลำดับคุณภาพการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาได้
ซึ่งจากงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอสะบ้าย้อย ได้มีการเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อจัดโครงการรวมทั้งสิ้น 206,600 บาท คิดเป็นร้อยละ 100